สวัสดียามเย็นค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นุกทำคลิปนี้ขึ้นมา กราบขอบพระคุณบ้านคุณตาหมอด้วยนะคะ คุณตาหมอและภรรยาท่านได้ส่งกรงมาให้นุกนะคะ ให้ประกอบให้เด็กๆ เพราะว่า ท่านคงเห็นว่ากรงของนุกซ่อมบ่อยนะคะ ท่านเลยส่งมาให้นะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ที่เมตตาเด็กๆค่ะ แล้วก็มีอาหารฟื้นฟูแม่เหมียวนะคะ มาแล้วนะคะ ท่านก็ส่งมานะคะ แล้วก็เป็นอาหารของโรคไตแมวโรคไตอันนั้นที่ได้รับเมื่อวานนะคะ อันนี้ท่านก็ส่งมาให้เช่นกันค่ะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆค่ะ แม่เหมียวกับลูกจะได้ฟื้นฟูร่างกายนะคะ แม่เหมียวต้องฟื้นฟูร่างกายให้เร็วจะได้รีบทำหมันนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวก็กินอาหารได้เยอะขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ไปหาหมอนะคะ ไปหาหมอมาแล้วคุณหมอให้ยาก้างปลามากิน ยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ยาบำรุงเลือดนะคะ รู้สึกว่าแม่เหมียวดีขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็บำรุงเขาให้เขาแข็งแรงแข็งแรง แล้วก็ถึงเวลาก็ได้ทำหมันให้เขานะคะ จะได้ไม่ต้อง ไปติดสัตว์มีลูกอีกนะคะ อันนี้ก็โอ้ยใครหล่อจังเลย <laughs> ลักกี้ใส่เสื้อนะคะ ลักกี้ใส่เสื้อมี ลักกี้นี่ก็ต้องถึงคิว ทำหมันวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์นี้ เพราะว่าเมื่อกี้นี่ยุ่งกับแม่สามสีนะคะ แม่สามสีจากไปแล้วนะคะ คิดถึงมากนะคะ คิดถึงที่สุดในโลกนะคะ คิดถึงมากๆนะคะ แม่สามสีก็หมดกรรมแล้วไปอยู่ภพภูมิที่ดีแล้วนะคะ จริงๆแล้วนุกยังเศร้าอยู่นะคะ ยังเศร้าอยู่แต่ก็ทำคลิปนะคะ ก็ทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ชมกันนะคะ ดูลักกี้เห็นอาหารก็อยากกินนะคะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานตามปกติแล้วนะคะ หล่อจังเลย มีคลิปลักกี้ ที่ใส่ชุดนี้แล้วก็ที่เขาเล่นอยู่คนเดียวก็มีนะคะ เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ดูลักกี้ใส่เสื้อหล่อๆ นี้จะเป็นเหมียวเล็กนะคะ เหมียวเล็ก โอ้ยหล่อจริงๆเลย ลูกใครเนี่ย ฝรั่ง แมวส้มนะคะ แมวส้ม <laughs> ลักกี้จะเป็นอะไรที่ดูดีขึ้นมาทันตาเลยนะคะ จากที่เก็บมาจากทุ่งนา เดี๋ยวนี้ได้กินอาหารดีดูดี อุ๊ย อันนี้แม่ของเจ้านายเจ้าขุนเจ้านางนะคะ มันพังแล้วก็ยังมามุดนอนนะลูก แม่คำแก้วนะ ทำมันแล้วนะคะ แม่คำแก้วนะคะ เดี๋ยวเขาก็ลุกหนีค่ะ เขานอนเล่นเฉยๆนะคะ มันเก่าแล้วมันก็พังนะคะ ไอ้ เตียงผ้าเตียงไม้อันนี้สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปเคลียร์เด็กๆก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ